我们现在该往哪个方向前进呢？
ตอนนี้พวกเราควรไปทางไหนเนี่ย หลังจากออกจากหมู่บ้านก็ตรงผ่าน
离开村子之后，穿过沙漠一直向前。
ทะเลทรายไป
这里有东西。
มีบางอย่างตรงนี้ด้วย
这是
นี่ก็คือ
被埋住，是教令院研发的仪器，
ชิ้นส่วนเหล่านี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้พัฒนาขึ้นโดยสถาบัน
本来是头戴式的，
อันนี้แหละมันดูน่ากลัวนิดนึงแล้วเนี่ย
看起来就有点吓人呢。
确实是用于提取神灵观中知识的仪器。
เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สกัดผลึกแห่งความรู้แห่งทวยเทพจริงๆ
仪器落在沙子里，
อุปกรณ์อยู่ในกองทราย
不能算是正常情况。
มันน่าจะเป็นสถานการณ์ปกตินะ
撤离者多半是遭到。另外，我认为
มันต้องรีบตายตามไทยนะการโจมตีที่จะเกิดขึ้นก่อนที่จะมีพายุทรายหลักฐานคืออุปกรณ์ชิ้นนี้ถูกกลบอย่าง
这起袭击发生在沙尘暴证据是这台仪器完全被沙子盖住了。
สิ้นเชิงเลยนะ แสดงว่าพวกนี้มันน่าจะโดน อะไรบางอย่างโจมตีนะครับทุกคนครับ
不过像这样，
有人在争吵。
ตรงนี้กำลังมีคนทะเลาะกัน
哇，你耳朵真好。
ว้าวหูดีจังเลยเพราะหูมันยาว ไม่ใช่มันใส่หมวกนะทุกคนนะมันใส่หมวก
别再靠近了，
อย่าเข้าไปใกล้แล้วเดี๋ยวโดนจับได้
会被发现。迪西亚和镀金旅团，
ตีเซียกับกลุ่มเอเลไมต์
有意思。
ลองฟังดูหน่อยสิว่าพวกเขาคุยอะไรกัน
听听他们在说什么。
早点通知我，我们大可以。
ถ้าแจ้งฉันเร็วหน่อยพวกเราก็คง
同伴。
เธอคือพวกพ้อง พวกเราไม่มีทางโกหกหรอกนะ
你没有听。
นักวิชาการ คุณไม่รู้ดีเท่าฉันหรอก ต้องให้ฉันน่ะ
我就知道，
ฉันว่าแล้วจริงๆ
好伙计。
为什么？
ทำไมตีเซีย
迪西亚姐姐，
อุ๊ย เหตุปตีเรา
迪西亚姐姐，
พี่ตีเซีย โถเอ้ย ไอเด็กบ้า
你不是说要帮我找回爷爷吗？
พี่บอกว่าจะช่วยผมตามหาปู่ ทำไมพี่กับพวกนั้นเป็นพวกเดียวกันล่ะ มากันเร็วดีนี่
这下麻烦了。
โถเอ้ย ยุ่งยากจังเลยนะ
你背叛阿如村了。
คนทรยศของหมู่บ้านอารุ
这就是大名鼎鼎的风纪官吗？
นี่นะเหรอเจ้าหน้าที่มาตราผู้โด่งดังฮะ
迪西亚，
ตีเซีย
与他们为伍，还不如来做我的帮手。
มาช่วยฉันดีกว่าอยู่กับพวกนั้นนะ เธอก็เห็นแล้วว่าฉันเก่ง
你也看到了，
แถมอุดมคติของฉันก็สูงส่งน่าชื่นชมมากกว่าพวกเขาเยอะ
我有手段，而且我的理想。
你应该知道，我不是那种容易被打动的人，拉赫曼。
คุณก็น่าอยู่แล้วนะ ฉันไม่ใช่พวกที่จะโน้มน้าวได้ง่ายๆ
怎么回事？
อะไรกันเนี่ยคุณอยู่ฝ่ายไหนกันแน่
迪西亚，你到底跟谁一伙呀？
มันยังทันเวลานะที่ปล่อยคนพวกนั้นไปตอนนี้นะ
那些手足，
พวกผู้พิทักษ์นะ
那些风学者，
ไม่สิพวกนักวิชาการพวกนั้นน่ะ
并不能真的让赤王复活。
ไม่สามารถทำลายทำให้ราชากลับคืนชีพได้จริงๆหรอก
你还是不明白啊，亲爱的姑娘。
เธอไม่เข้าใจสาวน้อย การแสวงหาความศรัทธา
追逐信仰是我们毕生所愿，
ความปรารถนาชั่วชีวิตของพวกเรา แม้ว่าโอกาสจะสำเร็จเพียง
哪怕只有1/100,000 成功率。
1 ในหมื่น ก็ต้องต่อสู้จนถึงที่สุด
就算这会让你暴露在教令院视野中，
ต่อให้คุณถูกสถาบันจับได้ก็ตามอย่างนั้นเหรอ
就算他们以此为由
ต่อให้พวกเขาใช้สิ่งนั้นเป็นข้ออ้างในการทำลายกลุ่มเอเลไมต์
摧毁你辛辛苦苦带领至今的镀金旅团。
ที่คุณทุ่มเทดูแลมาจนถึงทุกวันนี้ยังไง ใช่
等这一天太久太久，
พวกเรารอวันนี้มานานแล้ว แสงตะวันและแสงจันทร์ไม่ส่องสว่างอีกต่อไป
日月光辉不再，
แผ่นดินนี้ก็พังทลายนะ
大地残破皲裂。
แต่ในวันนี้โชคชะตา
而今，
ได้มอบไพ่ตายในมือให้กับพวกเราแล้ว
命运有了这些学者，
ถ้านักวิชาการพวกนี้
我们就能反将他们一军，
พวกเราสามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้แล้วก็การเคลื่อนการโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งกำแพงป้องกันซ้ายได้
一举杀入防沙壁那头。
太天真了，
คิดอะไรตื้นๆ
你们势单力薄，
กองกำลังของคุณเนี่ยมีแค่น้อยนิด
怎么可能与覆盖整个须弥的教令院势力相抗衡？
จะเอาอะไรไปสู้กับกองกำลังของสถาบันฮะ
如果你不信我说的话，
ถ้าคุณไม่เชื่อ
就问问在这里的那两个男人，
ก็ลองถามชายสองคนที่อยู่ตรงนี้ดูนี่
他们也和教练院作对，
พวกเขาเองก็ต่อต้านสถาบันเหมือนกันแต่ไม่มีใครหลงตัวเองเหมือนนายเลยนะความเกลียดชังรุนแรงเกินไปคุยกันไม่มีทางรู้เรื่อง
可没有一个像你这样自以为是。
你觉得单凭那批学者，
นะ คุณคิดว่าลำพังแค่นักวิชาการพวกนั้นจะใช้การเจรจากับสถาบันได้เหรอ
你就能跟教令院谈判吗？这些人没资格成为你谈判的筹码，
คนพวกนี้น่ะ
但我可以勉为其难当一下人质。
ไม่มีคุณสมบัติเป็นเครื่องต่อรองของคุณได้หรอกแกอยากแลกตัวประกันอย่างนั้นเหรอ
你想跟我手上的人质做交换？
อ๋อ
没错，
ใช่
你要是聪明，
ถ้าฉลาดพอเนี่ยก็ควรจะยอมรับข้อเสนอนี้ซะ
就该接受我。
什么呀？
คนจากสถาบันเนี่ยไม่สิ
一个教令院的人，
ทุกคนที่อยู่อีกฝั่งของกำแพงเนี่ย
每一个防沙壁那头的人都是如此。
มันก็เป็นแบบนี้ทุกคนแหละฉันบอกแล้วว่าไม่เชื่อคำพูดแห่งทวยเทพของพฤกษาสักคำ
听我
ฟังฉันนะคนพวกเนี้ยเป็นเพื่อนของฉัน
这些人是我的朋友，
คุณไม่เชื่อในคนแห่งพฤกษา
草神子民对你而言，
คำพูดของฉันน่ะเชื่อถือได้ไหมล่ะ
你俩认识多年，
เรารู้จักกันมานานหลายปีนะ
你的名字
มีชื่อของเธอเองรับประกันฉันเองก็ต้องยอมรับ
我当然认。
我愿以右臂
อยู่แล้ว ฉันรับประกันคนพวกนี้ด้วยแขนขวาของฉันเลยนะ
为这些人做担保。拉赫曼，拿出胆子来！
รามัน ดึงความกล้าออกมา
既然要跟教令院为敌，
ในเมื่อคุณเป็นศัตรูกับสถาบันแล้วคุณก็ควรเตรียมใจไว้ด้วยสิ
你就应该做好觉悟了。没什么好，
บ้าไปแล้วหรือไง
救人要紧，
การช่วยชีวิตสำคัญกว่าแขนข้างเดียว
一条胳膊和那么多条人命，怎么都划算。
ยังไงก็คุ้มค่ารามันฉันตกลงคำขอของนาย
拉赫曼，我答应你的要求。
อย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะ ตัดแขนออกมาซะ
不要啊！啊，迪西亚，
ทำไงดีเนี่ย
怎么办？快想想办法呀！
你倒也没必要做到这个份上。
เธอไม่เห็นต้องทำขนาดนี้เลยนะ
这可不是你们说了算的。
นี่ไม่ใช่สิ่งที่พวกนายจะมาตัดสิน
动手！
ลงมือ
啊，迪西亚，快跑啊！
เฮ้ยหยุด โหมาทดสอบเฉยๆครับทุกคนครับ
怎么了？
赤宗之师也是沙漠子民，
ราชสีห์ค้นเพลิงเองก็เป็นชาวทะเลทรายการตัดแขนของเธอก็เหมือนตัดนิ้วของเธอเอง
砍掉你的胳膊，无异于削断我自己的手指。
พวกเราเป็นคนบ้านเดียวกันฆ่าฟันกันเองมันไม่มีประโยชน์
你的决心我已经见识，
ฉันเห็นความมุ่งมั่นของเธอแล้วไปเถอะไปพาเพื่อนของเธอมาพบฉันที่ทะเลทรายตอนเที่ยง
去吧，带着你的朋友。
พรุ่งนี้
听说你昨天有一些莽撞的行为，
ได้ยินว่าเมื่อวานเธอมีพฤติกรรมบุ่มบามวันนี้อย่าทำแบบนั้นอีกเข้าใจไหม
今天不能再这样了，明白吗？
อย่าให้ฉันโมโห
否则我会生气。
เข้าใจบออย่าให้ฉันโมโห
好吧。
ก็ได้ เฮ้ยทำไมทีเซีย เจอกันเดสขู่แล้วงอเลย
居然比我们先到了。
มาถึงก่อนพวกเราซะอีกนะ
是不是因为我早上赖床了5 分钟？
นั่นก็เป็นเพราะว่าเมื่อเช้าขอนอนต่ออีก5 นาทีหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยแบบนี้ไม่ต้องพูดก็ได้ พร้อมแล้วใช่ไหมเฮ้
万全，
แน่นอนอยู่แล้วล่ะแต่ว่า
不过你们带来的人比我想的还少。
คนที่พวกคุณพามาเนี่ย น้อยกว่าที่ฉันคิดไว้ทำไมมีแค่คนเดียว
带上来。
พาตัวมา คุณปู่
怎么只有一个人？
ทำไมมีแค่คนเดียวอ่ะ
我一直当你是个言而有信的英雄，
รามัน ฉันคิดว่าคุณเป็นวีรบุรุษผู้รักษาคำพูดมาโดยตลอดนี่มันเรื่องอะไรกัน
这是怎么一回事？
一个换一个，
แลกตัวหนึ่งต่อหนึ่ง
很公平，
ก็แฟร์แล้วไม่ใช่หรือไงเราฮะ
或者我们不妨说，
หรือพูดแบบนี้ก็แล้วกัน
答应草神子民的请求就是我最大
การตอบปาก ของคนเทพแห่งพฤกษาถือว่าเป็นการยอมถอยก้าวหนึ่ง
知足吗？
ของฉันแล้วนะยังไม่พอใจอีกหรือไง แต่ไซโนไม่พอใจไอ้นี่มันไม่พอใจนี่มันออกท่าทางแล้วมันก็เป็นคนที่แบบ ป่าเถื่อนด้วยนะทุกคนนะ เอ้ย ยืนนิ่งๆอย่าขยับ เอาละครับทุกคนครับ ดีเซียก็โกรธเหมือนกันครับทุกคนครับ ไม่นะ หามัน กระทืบซะเลย
小松之士，你想干什么？
คิดว่าตัวเองทำอะไรอยู่นะฮะ
爷爷，
当心我一刀！
เห็นคมดาบนี่หรือเปล่า
你个怂货，
เฮ้ย
手在抖什么？
แกจะสั่นทำไมวะ
不对，
เดี๋ยว
这是
กูไม่ได้สั่นแผ่นดินไหวเว้ย
地震！
ปูครับ ปู ไปมาช่วยฉันด้วย โอ้ย
头晕。
ไพมอนมันบินได้มันจะโดนดูดออกมาได้ยังไง ทุกคนไม่เป็นไรใช่ไหม ดูเหมือนว่าทุกคนสบายดี ยกเว้นพวกเอเลไมต์
哦，真是倒霉的一天。
โอ้ยสวยชะมัดเลย
麻烦，
ยุ่งยากซะแล้ว
刚才的沙丘坍塌了，
เนินทรายทรุดตัวลงมา
我看到了结界，
เมื่อกี้ฉันเห็นสนามพลังผู้พิทักษ์หมู่บ้านคนนั้นเป็นคนคุ้มกันพวกเรานะ
是那个守村人保护了我。绿色的草元素力，
พลังธาตุไม้สีเขียวที่พวกเธอพูดถึง
按你们说的，
อาจจะเป็นพลังที่ท่านหญิง
或许是小吉祥草王
กุศนารีทิ้งไว้ในร่างกายของนักวิชาการท่านนั้น
残留在那位学长体内的力量。
ไม่ผิดแน่ ตอนนี้คุณเชื่อสิ่งที่ฉันพูดแล้วใช่ไหมล่ะ
命运草神吗？
เทพแห่งพฤกษาองค์ปัจจุบันอย่างนั้นเหรอ
爷爷，
ทำไมปู่พูดไม่รู้เรื่องอีกแล้ว
爷爷，
看一下周围。
อ่ะ มองไปรอบๆสิ
这里
ที่นี่เนี่ยแต่เดิมเคยเป็นวิหารอย่างนั้นเหรอเนี่ย
本来有神殿吗？
应该是流沙坍塌后
น่าจะเป็นโครงสร้างใต้ดินที่โผล่ออกมาหลังจากที่ทรายถล่มลงมานะ
露出的地下结构。门上的符号
ลักษณะประตูทั้งหมดเนี่ยอารยธรรมของราชาดิเซ
都属于赤王文明。看来这座建筑年代久远，
ดูสิ่งก่อสร้างนี้จะถูกพายุทราย
被风沙完全掩埋，才会变成现在这样。
กลับ ฝังกลบไว้ถึงได้มีสภาพแบบนี้
这里在古代，
บางทีในสมัยโบราณที่นี่อาจจะเป็นราชวังใต้ดินนะ
或许是一处凹陷的地宫。
ปาฏิหาริย์แห่งราชาดิชัด
喂，
อ๋อ
他怎么也在这里？
ทำไมพวกเขายังอยู่ที่นี่ไหนจะยังมีลูกน้องด้วย
还有他的手下。
跟我们一起掉下来了吧？
ตกมาพร้อมกับพวกเรามั้งตายยากชะมัดเลยนะ
命挺硬啊。
这几个看来是不行了，
สองคนเนี้ยดูท่าไม่ไหวแล้วล่ะ
只有他情况好一些。
แต่ที่ เขาได้สภาพดีกว่าหน่อยนึงนะ <laughs> ระวังหัวของนายไว้ดีๆนะ
小心你的脑袋！
现在不是起争执的时候了。
ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาเถียงกัน ราชันผู้สูงส่ง
我等崇高的王
แห่งส่งพวกเรามาที่นี่
指引我们今日来到圣殿之中。
แต่ชี้นำทางพวกเราไปยังวิหารแห่งนี้
他该不会是想到那里面去吧？
เขาคงไม่ได้คิดจะเข้าไปในนั้นหรอกนะ
巧了，
พอดีเลย
我也想进去看看。
ฉันก็อยากลองเข้าไปเหมือนกันนะ
你干嘛呀？
นายจะทำอะไรอ่ะ
不觉得很有趣吗？
ไม่คิดว่ามันน่าสนใจเลยไงพลังของท่านหญิง
小吉星草王的力量保护我们免受灾害，
ลูกขเทวดาเนี่ยท่านหญิงน้อยกุศนารีเนี่ยปกป้องพวกเราจากภัยพิบัติ
随后这里就出现了赤王文明的建筑。
สิ่งปลูกสร้างในอารยธรรมของราชาดิเศษก็ปรากฏตัวขึ้น
两大神明争相展露力量，
เทพยิ่งใหญ่ทั้งสององค์
不见识一下太可惜了。
แข่งขันกันแสดงพลังของตัวเองเนี่ยไม่ไปดูหน่อยหรือไง
你不是说你对神明没有兴趣吗？
บอกไม่ได้ <laughs> เธอบอกไม่สนใจในพวกทวยเทพไม่ใช่ไง
确实没有。
ก็ใช่สำหรับฉันเนอะทวยเทพเป็นสิ่งมีชีวิตอีกแบบหนึ่งเท่านั้นนะ
于我而言，神明不过是另一种形态更高的生物罢了。
จะบอกว่าเป็นสัตว์ก็ได้นะ
新鲜事物具有被一探究竟的价值，
เรื่องราวแปลกใหม่คุณค่าต่อการค้นหา ส่วนที่เกี่ยวข้องกับทวยเทพหรือไม่ใครจะไปสนใจนะ
至于那是否与神明有关，
拉赫曼，你的手下怎么办？
รามันจะเอายังไง ฮะแล้วก็ลูกน้องได้ด้วยปล่อยพวกเขานอนอยู่ตรงนั้นแหละ
就让他们躺在这里吧，赤王会保佑他的子民。
ราชาจะคุ้มครองพวกเขาเอง
我要进入圣。
ตอนนี้ฉันจะเข้าไปในวิหาร
这一带充满了生命的气息，
แถวนี้เต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งพลังชีวิต
不可思议。
เหลือเชื่อ เหมือนจะรกร้างแต่พลังที่หมุนเวียนกลับมหาศาล
看上去都废弃了，内部流淌的力量却……
对啊，
จริงด้วย
好多植物，
แถมมีพืชพันธุ์เยอะมากสวยมากเลย
好漂亮呢。
拉赫曼阁下，
นะเนี่ย ท่านรามัน
叫我？
เรียกข้านะ
还有其他人叫拉赫曼吗？
มีใครชื่อราคามันอีกหรือเปล่าล่ะ
称我为阁下，
เอ้ย จะเรียกว่าท่านทำไมฮะ
何尝不是一种嘲讽？
หาเรื่องเปล่า
随你怎么理解，
แล้วแต่จะเข้าใจ
不过我希望你能注意到一件事：
ฉันหวังว่าคุณจะสังเกตเห็นเรื่องหนึ่งนะสิ่งก่อสร้างเป็นอารยธรรมของราชาจริงๆแต่พลังที่ไหลเวียนภายในเป็นพลังของท่านรุกขเทวดา
这座建筑属于赤王文明，内部流淌的力量却属于草神。
เอ้ย ของเทพพฤกษา
我没有神之眼，
ฉันไม่มีวิชั่น
随你们怎么说。
แล้วแต่แกจะว่าเลยแล้วกันนะ
没什么好生气的，
ไม่เห็นจำเป็นต้องโกรธเลย
不过是一趟学术之旅罢了。
ฉันแค่มาทัศนศึกษาเองนะ
确实有些奇怪。
มันแปลกจริงด้วยถ้าเป็นแบบนั้นจริง
如果真是这样，
คงต้องเดินดูรอบๆที่นี่ให้หมดก่อนจะได้ข้อสรุปนะ
背后的原因恐怕要把这
周围逐渐亮起来了，
รอบๆสว่างขึ้นสวยจังเลย
好漂亮啊！
等一下，
เดี๋ยวนะ
那是什么？
นั่นคืออะไรอ่ะ อนูบิส
好多花
ดอกไม้เยอะเลย
啊，
ตรงกลางเหมือนจะมีอะไรอยู่ด้วย
中间似乎还有什么东西。
เหมือนจะเป็นสุสาน
这些是赤王的记号。
พวกนี้คือสัญลักษณ์ของราชา
有遗物，
พวกเขาทิ้งของบางอย่างเอาไว้
是用古代文字写的悼念书。
คำไว้ทุกใช้อักษรโบราณในการเขียน
写了什么？
เขียนว่าอะไรอย่างนั้นเหรอ
此处长眠着我等忠诚的祭司
หน้าที่แห่งนี้
卡萨。
เป็นแหล่งนิทรารมของ คาซาล่า นักบวชผู้ซื่อสัตย์ นักบวชผู้สัตย์ซื่อของเรา
他智慧如众人中的奇迹，
สติปัญญาของเขาเป็นดั่งปาฏิหาริย์ในมวลมนุษย์
有堪赞美与歌颂。
ควรค่าแก่การชื่นชมและสรรเสริญ
你读得懂古代赤王文字？
แกอ่านอักษรโบราณได้ด้วยเหรอ
没什么，
ไม่เห็นมีอะไรแปลกเลยคนหนุ่มสาวทุกคน
每个年轻人毕业前都该学会至少20种语言，
ควรเรียนรู้อย่างน้อย 20 ภาษาก่อนสำเร็จการศึกษาไม่ใช่หรือไง
不是吗？
他是在开玩笑对吧？
เขากำลังล้อเล่นอยู่ใช่ไหม
还是有什么不对劲的地方？
<laughs> ไพมอนบอกล้อเล่นหรือเปล่าแหม
这里元素力太浓，
ก็ยังมีบางอย่างที่ผิดปกติอยู่ดี พลังงานธาตุของที่นี่เข้มข้นเกินไป
生命的味道
กลิ่นของชีวิตเป็นการเตือน
是在提示我们什么吗？
พวกเราหรือเปล่า
这个吗？
อันนี้น่ะเหรอ
正在解析。
กำลังวิเคราะห์
这具骸骨上
ดูเหมือนว่าบนโครงกระดูกยังมีข้อมูลที่ซ่อนอยู่
似乎还留有隐藏信息。刚好，
ในสุสานมีอุปกรณ์อารยธรรมของราชาเดชหลงเหลืออยู่พอดี
陵墓里有赤王文明遗留的仪器，我会将信息投送到那些装置上投射出来。
ฉันจะส่งข้อมูลไปและฉายมันออกมา
分享知识难道不违反你们的原则？
การแบ่งปันความรู้ไม่ผิดหลักการของพวกแกหรือไงฮะ
违反，
ผิด
但鉴于你这样的人在场，
แต่เนื่องจากมีคนแบบคุณอยู่ที่นี่ฉันจึงหวังว่าคุณจะได้รับข้อมูลเหล่านี้โดยตรงนะ
我希望这些信息能被你直接接收到。看完你就会明白。
ดูจบแล้วคุณจะเข้าใจเอง มีแบบเปิดโฮโลแกรมได้ด้วย
知识之中
ความรู้ก่อกำเนิดอารยธรรม
诞生了文明，而同样，
ในขณะเดียวกันความรู้สามารถทำลายอารยธรรมได้เช่นเดียวกัน
知识也能将文明毁灭。灾难在不知不觉中降临，
หายนะได้มาเยือนโดยไม่ได้นัดหมาย
那是不属于这个世界的知识。
นั่นคือความรู้ที่ไม่ได้มาจากโลกนี้
自从赤王将禁忌的知识带到这个世界，
ตั้งแต่สกาเลตคิงนำความรู้ต้องห้ามเข้ามายังโลกนี้
便如同瘟疫一般散播开来。
มันก็ถูกแพร่กระจายไปราวกับโรคระบาด
脑海充斥着疯狂的抑郁，
เสียงกระซิบที่บ้าคลั่งเข้าครอบงำจิตใจ
灰黑色的鳞片
เกล็ดสีดำเริ่มคืบคลานไปทั่วแผ่นหลัง
爬满了背脊，大地
และพื้นดินก็ราวกับถูกพรากชีวิต
也似乎被夺去了生命，只剩绝望的死寂。
หลงเหลือเพียงความเงียบงันอันแสนสิ้นหวัง
若非林中的大慈树王伸出援手，一切早已无法逆转。
หากไม่ได้ท่านหญิงรุกขเทวดาผู้ยิ่งใหญ่เข้ามาช่วยเหลือ ทุกสิ่งทุกอย่างคงไม่สามารถกอบกู้กลับมาได้อีก
他召集祭司，修建起数座神庙，
นางรวบรวมเหล่านักบวชมาเพื่อสร้างวิหารขึ้นหลายแห่ง
并倾注了生命的神力。
ภัยพิบัติถูกหยุดเอาไว้ราวกับปาฏิหาริย์
灾祸被奇迹般的遏制，
และสิ่งที่หลงเหลือจากอารยธรรมก็ถูกเก็บรักษาไว้
文明的星火也得以在阿如村留存。但奇迹
ที่หมู่บ้านอารุ แต่ทว่าปาฏิหาริย์นั้นไม่ยั่งยืน
无法长久，只要禁忌知识存在，
ตราบใดที่ความรู้ต้องห้ามยังคงอยู่
便永远是这个世界的病灶。
มันจะเป็นเชื้อร้ายของโลกนี้ตลอดไป
直到最后，
ในสุดท้าย
沙漠孤傲的王，
ราชาแห่งผืนทรายผู้หยิ่งทะนง
我的王，
ราชาของข้า
选择了自我牺牲。
ก็เลือกที่จะเสียสละตนเอง
我的余生
ข้าได้คอยปกปักรักษาวิหารต่างๆมาชั่วชีวิต
都在守护众神庙中的遗作，如今，这份职责也将要抵达终点。
ในวันนี้ หน้าที่ของข้าใกล้สิ้นสุดแล้ว
在我彻底闭上眼睛的时候，
ในเมื่อยามที่ข้าหลับตาลงอย่างสมบูรณ์
眼前
ตรงหน้าก็ปรากฏ
又会浮现起那位高洁的神明的身影。
อันสูงส่งของเทพเจ้าองค์นั้นขึ้นมาอีกครั้ง
为了配合赤王
เนื่องจาก พลังถูกดึงออกไปขจัดความรู้ต้องห้ามราวกับว่า
根除禁忌之事而透支力量，他的身形
ทำให้ร่างของนางหดลง
变得像孩童一般。
จนมีรูปลักษณ์ที่เหมือนเด็ก
真是奇怪啊！
ช่างน่าอัศจรรย์เสียจริง
想起他，我便不再害怕死亡了，
เมื่อนึกถึงนางข้าเองก็รู้สึกถึงความกล้าอีกครั้ง
因为我感受到生命的气息
ลมหายใจแห่งชีวิตยังคงอยู่
将会伴我长眠。
เคียงข้างยามข้าหลับไหล
沙漠的子民们啊，
ชาวทะเลทรายเอ๋ย
无需再记恨什么，
อย่าได้แค้นเคืองสิ่งใดต่อไปเลย
但唯独这份恩情，
มีเพียงความเมตตาเท่านั้น
永远不要遗忘。
ที่ห้ามหลงลืมไปเด็ดขาด
刚才那是什么？
เมื่อกี้นั่นมันอะไรกันอะ
这具骸骨的回忆。
ความทรงจำของโครงกระดูก ไม่นะ
不，
เป็นไปไม่ได้
大慈树王，
ท่านหญิงรุกขเวทาผู้ยิ่งใหญ่
前代草神，
ท่านหญิงแห่งพฤกษารุ่นก่อนและราชาเดเชส
与赤王竟然不是敌对关系。
ไม่ใช่ศัตรูกันอย่างนั้นเหรอ ฮะพวกแกไม่รู้เหรอแสดงว่าพวกแกไม่อ่านไอ้พวกไอเทมที่อยู่ในมือสินะ
这怎么可能？
จะเป็นไปได้ยังไง
好神的子民。
พวกเทพแห่งพฤกษามัน
那是前代草神吗？
นี่คือเทพแห่งพฤกษารุ่นก่อนอย่างนั้นเหรอสุดท้ายเธอตัวหดเล็กลงมากเลยนะ
他最后变得好小。
ก็เหมือนกับไพมอนไงมันเป็นพลังของไอ้อะไรนะ ไอ้ของอาร์คเอ็กเจลอะ ท่านหญิงลูกคาเวดาผู้ยิ่งใหญ่ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยราชาเดชและประชาชนของเขาแต่การกำจัดความรู้ต้องห้ามให้สิ้นซากจะเป็นต้องสูญเสียพลังไปมากมาย ตลอดมาลูกหลานของทวยเทพทั้งสองต่างเกลียดชังกันมองกันเป็นศัตรูแต่กลับคิดไม่ถึงว่าเทพทั้งสองฝ่ายกับร่วมเป็นร่วมตายกัน
就算在你看来虚空会欺骗别人，
แม้คุณจะคิดว่าเสาอากาศหลอกลวงผู้คนแต่สิ่งที่ประดิษฐ์โดยราชาเดชเนี่ยคงจะเชื่อหรอกนะ
赤王的科技，你总该相信吧？这些都是赤王祭司的遗言。
นี่คือคำสั่งเสียของนักปราชญ์นะ
我
ฉันไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนี้จากที่ไหนเลย
从未在任何地方过去，
ในอดีตลูกหลานของเรา
赤王子民中所有幸存者
ที่เหลือรอดทั้งหมดรวมตัวกันที่อยู่หมู่บ้านอารุ
都聚集在哈竹村。
เทพของพวกเรา ไม่มีทางทำความผิด
我们的神明不会犯下错误，
พวกเราไม่ยอม และไม่เชื่อในข่าวลือนี้
我们不愿也赤王之死，
การตายของราชาส่งผลให้อารยธรรมของพวกเราเกือบล่มสลายนั่นเป็นเพราะการมาของลูกเทวดาทั้งนั้น
文明几近毁灭，都是因为大慈。对我们而言，
สำหรับพวกเราแล้วลูกเทวดา
大慈树王
เป็นแค่ผู้ร้าย
不过是在灾难发生时捅了我们一刀的罪魁祸首，
ที่แทงพวกเราเหมือน เมื่อเกิดภัยพิบัติเช่นเดียวกับผู้คนที่เข่นฆ่าและต่อสู้สร้างความแค้นให้กับทะเล
就像人和人那样。
你们的视野太过狭隘。
ทราย วิสัยทัศน์ของพวกนายมันแคบเกินไป <laughs> แต่ฉันไม่เห็นกับตาตัวเอง
要不是亲眼所见，
ถ้าไม่ใช่เพราะตาคู่นี้เพราะหัวคู่นี้หัวใจดวงนี้ที่ได้สัมผัสถึงคำสั่งเสียพวกนี้จริงๆแล้วก็
要不是我这双眼睛，这双我怎么敢相信
ฉันจะกล้าเชื่อได้ยังไงว่าโลกนี้
世上有如此不可理喻的偏差？
มีความคลาดเคลื่อนและเหตุผลแบบนี้อยู่
你要我如何相信
แกจะให้ฉันเชื่อได้ยังไงว่าหลายปีมาเนี้ย
我向我的恩人举起屠刀，就这样过了那么多年？
ฉันเอามีดจ่อไปที่ผู้คนที่มีพระคุณของฉันเหรอฮะ
拉赫曼，够了，
รามันพอแล้ว
别再说了，
หยุดพูดได้แล้ว
别让自己像个笑话。
อย่าทำให้ตัวเองเหมือนตัวตลกต่อไปเลย
迪西亚，你说我和我的旅团
ตีเซีย ตกลงแล้วฉันกับกลุ่มของฉันต่อสู้ไปเพื่ออะไรกันแน่
究竟在为什么？
喂，你怎么样了？
เอาละเป็นไงบ้าง
谢谢你，
ขอบคุณนะ ฉันไม่เป็นไร
该走了吧？
ไปกันได้แล้วล่ะ
也不能一直待在这里。
จะให้อยู่ที่นี่ตลอดก็ไม่ได้สิ
回去以后有什么打算？
กลับไปได้แล้วทำไงตาม
我知道你要问什么，
ฉันรู้ว่าเธอจะถามอะไร ฉันรู้สึกผิดในสิ่งที่ฉันทำลงไป
我为我的作为感到愧疚。
ฉันตามสิ่งที่พวกเธอขอมาทั้งหมด
不过，
ให้เวลาฉันหน่อย ฉันต้องอธิบายทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ให้พี่ๆน้องๆฟังด้วย
给我一点时间，
肯定不会太容易。
คงไม่ง่ายแน่ๆ
那就是我的事了。
นี่คือเรื่องที่ฉันต้องทำนะตีเซีย นี่คือที่ปักหลักของฉัน
迪西亚，
我们什么时候过去比较好？
จดจำเอาไว้ แล้วเราควรจะไปเวลาไหนล่ะ
明天
พรุ่งนี้พอถึงเวลา ฉันจะโน้มน้าวให้ทุกคนเชื่อว่า
到那时，我会说服大家相你们的风
พวกเธอทั้งหมดเป็นพันธมิตร นักวิชาการคลุ้มคลั่งไม่สิผู้พิทักษ์หมู่บ้านของพวกเธอน่ะ
不，
ฉันจะส่งคืนทั้งหมด
守村人，
และฉันจะให้ข้อมูลพวกนี้กับคนอื่นๆให้เธอรู้ด้วย
我都会悉数送还。
你似乎已经明白了，
ดูเหมือนนายจะเข้าใจแล้วสินะ
敌人是贤者。
ศัตรูคือนักปราชญ์
是啊，
ใช่แล้ว เทพไม่ได้ละทิ้งมนุษย์
神明没有遗弃人。
แต่มนุษย์ต่างหากที่สร้างเรื่องพวกนี้ขึ้นมา
那家伙好像想通了。
ดูเหมือนว่าหมอเนี่ย จะคิดตกแล้วนะ
拉赫曼并不是那么愚昧的人，
รามันอ่ะไม่ใช่คนโง่หรอก
能在沙漠中建立自己的势力，
สามารถสร้างกองกำลังขึ้นมากลางทะเลทรายได้
他多少有些本事。
เขาเองก็มีความสามารถไม่น้อยเหมือนกันนะ
只可惜，
เสียดาย
赤王信仰左右了他。
ตรงที่ความเชื่อเกี่ยวกับราชาครอบงำเขาเอาไว้แต่พอเป็นแบบนี้เนี่ย
不过这么一来，我们也算是有了新帮手。
พวกเราก็น่าจะได้ผู้ช่วยเพิ่มเติมขึ้นมานะ
至少结果还算说得过去。
อย่างน้อยผลลัพธ์ก็ยังดีถือว่าพอรับได้นะ
我们也走吧，
พวกเรากลับไปหาอะไร
回去吃点东西，
แล้วก็นอนพักสักหน่อยดีกว่า
好好睡一觉，等明天精力充沛的去找。
มีแรงแล้วพรุ่งนี้ค่อยไปหาคนมาเพิ่มนะ
喂，赛诺，
ไคโนไปได้แล้ว
走啦！
ลักษณะของ <laughs> บรรพบุรุษไอ้ที่ถูกฝังที่นี่เหมือนจะเป็นบรรพบุรุษของไคโนครับทุกคนครับ
别叫了。
หยุดเรียกได้แล้วนะ เพราะว่ามันแบบใส่ชุดอนูบิสเหมือนกันนะทุกคนนะ
们，
รามันเรา
我们来了。
都安排好了，
มาแล้ว เดี๋ยวไว้พร้อมแล้วล่ะเดี๋ยวจะมีคนช่วยพาเขากลับไปที่หมู่บ้านอารุ
稍后会有人帮忙把他们送回阿都村。
不管怎么说，
ด้วยนะ
谢谢你能帮忙。
ขอบคุณที่ช่วยนะไม่ต้องเกรงใจ
别客气，
ที่ผ่านมามันก็ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะ
过程也不怎么顺利。你们和我利害一致，
พวกเธอกับฉันมีเป้าหมายเดียวกันละ
就以同伴为称吧。
จากนี้ไปเราก็เรียกกันว่าสหายแล้วกันนะ
犯人在哪里？
แล้วคนร้ายอยู่ไหน
带你过去。
ฉันจะพานายไปเอง อ๋อ เจอพวก นั้นก็โดนจับไปด้วยเหมือนกันครับทุกคนครับ
这些就是绑架守村人的犯人吗？
พวกนี้ก็คือคนร้ายที่ลักตาพวกผู้ที่หมู่บ้านสินะ
别必叫喊，
เสมียน ไม่ต้องเรียกหรอก
谁都帮不了你们。
ใครก็ช่วยพวกคุณไม่ได้แล้วล่ะ
都怪你们，我们才要在沙漠里来回跑。
เพราะพวกคุณเลยพวกเราต้องเที่ยวไปเที่ยวมาในทะเลทรายเนี่ย
大风奇观，
เจ้าหน้าที่มหามาตราไม่นะ ฆ่าฉันเลยท่านโจร
看到赛诺的表情，
สีหน้าตอนเห็นไซโนของพวกเขาเหมือนกับเห็นผี
简直像看到幽灵一样。
你们应该做好了被我找到的觉悟。
เลยเนี่ย พวกนายควรเตรียมใจอยู่แล้วใช่ไหมว่าถ้าฉันหาตัวพวกแกเจอแล้วจะเป็นยังไง
我们都是奉命行事。
ฮะ พวกนักปราชญ์อยากสร้างเทพใช่ไหมล่ะ
嗯，
哎，刚才那句应该不是比喻句，
ประโยคเมื่อกี้ไม่ใช่ประโยคอุปมาอุปไมยใช่ไหม
是认真的吧？
ฮะ เธอรู้ได้ยังไง
别瞒了，
เลิกปิดบังได้แล้วล่ะก็ตามที่เธอว่านั่นแหละ
教令院
สถาบันกำลังวางแผน
正在执行一个伟大、
ที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้พวกเขาอยากสร้างเทพองค์ใหม่
可能改变世界的计划。
ของตัวเองนะและของสุเมรุ
虽然表面上还很兴盛，
ถึงแม้ดูบนเผินสุเมรุจะเจริญรุ่งเรืองแต่หลังจากที่ท่านหญิงรุกขเทวดาจากไป
但在大财主王离世后，虚明学术方面
งานด้านวิชาการของสุเมรุแทบจะไม่มีการพัฒนาอย่างโดดเด่นอีกเลยนะประกอบกับในช่วงที่
几乎没有再出现质的突破。再加上近来世界树枯萎的越来越严重，
อีมินซุนเหี่ยวเฉาหนักขึ้นเรื่อยๆพวกนักปราชญ์ก็ลองทุกวิถีทางแล้วแต่ก็ไร้ประโยชน์
贤者们几乎试遍了所有办法都没用。
พวกเขาชอบพูดว่าถ้าท่านหญิงรุกขเทวดาอยู่แล้วก็
接着说。
พูดต่อสิ
就在那时，
ตอนนั้นน่ะ
一个愚人众的成员，
สมาชิกของฟาตุยนะ
他们管他叫博士，
ที่เรียกตัวเองว่า The Doctor ก็นำโนซิตมาอันนึง
他带来了一颗
แล้วบอกว่าอยากจะขอยืมพื้นที่วิจัยหน่อย
神之心。博士以 前
The Doctor คือคนที่ถูกเนรเทศ
是被虚明教令院驱逐出去的人，
ออกไปในสมัยก่อนตอนแรกอ่ะ
贤者们原本很看不起他，
พวกนักปราชญ์ดูถูกเขาอย่างมากแต่ตอนที่พวกเขาพูดประโยคนั้นออกมาท่าทีของทุกคนก็เปลี่ยนไป
可当他说出那句话的时候，他问他们。
พวกเขาถามว่าพวกคุณอยากสร้างเทพไหม
这就是学术尽头的痴愚和狂妄。
นั่นก็คือความโง่เขลาและความบ้าคลั่งในบั้นปลายของการศึกษาสินะ
教令院首先花费了很久，
ในตอนแรกสถาบันใช้เวลา
以一个精妙的仿生人偶为基础，
นานมากกับการสร้างร่างของเทพ
建造了神明的躯体，
จากหุ่นเชิดที่ทำขึ้นอย่างปราณีตนะ
又利用花神诞节的轮回收割梦境，
และใช้สังสารวัฏของเทศกาล
最大化虚空的输出功能。
สืบสกุล มาเก็บเกี่ยวความฝันและเพิ่มประสิทธิภาพในการนำส่งของเสาอากาศจนถึงขีดสุด
在博士的帮助下，
ด้วยความช่วยเหลือของ The Doctor เนี่ยเสาอากาศมีสถานะนำส่งข้อมูลสูงสุดถึงสามารถดึงพลังที่มีอยู่ในโนซิตทั้งหมดออกมาได้สำเร็จ
最高舒适态的虚空成功的导出了神之心所蕴含的力量，使之成为神明的核心。
ทำให้มันกลายเป็นแกนพลังงานของเทพ ฮะมันดึงพลังในโนซิตออกมาได้แล้วด้วยทุกคน
随后，
ต่อมาเนี่ย
他们提出
พวกเขาเสนอว่าเทพองค์ใหม่ควรมีปัญญาแห่งทวยเทพ
要让新神拥有神明的智慧。
การทำเช่นนั้นได้ต้องใช้ผลึกแห่งความรู้ทวยเทพจำนวนมาก
为了这一点，
啊，连上了。
เข้าใจแล้วล่ะ
可你们怎么确认
แต่พวกคุณเนี่ยยืนยันได้ยังไงว่านั่นเป็นความรู้ของทวยเทพ
那些是属于神明的知识？
也只是推断。
ก็แค่การคาดคะเนของสถาบันน่ะวิจัยมาหลายร้อยปีแล้วแต่ก็ยังไม่แน่ชัดว่าจะทำให้นักวิชาการคลุ้มคลั่งน่ะ
教令院研究了数百年，却依然不清楚是什么，没人能解读那种不可思议的现象。
ไม่มีใคร ไขข้อปรากฏการณ์เหล่าน่าเหลือเชื่อนั้นได้เสมียนคุณก็น่าจะเข้าใจดีว่ามันหมายถึงอะไรนะ
书记官，你应该明白这意味着什么吧？地上没有任何人能读懂，
ไม่มีใครในโลกนี้เข้าใจมันได้
那就是神明才能解读的知识了。
งั้นก็คงเป็นความรู้ที่มีแต่ทวยเทพเท่านั้นถึงเข้าใจได้
也就是说，
นั่นก็หมายความว่า
那些
สิ่งเหล่านั้นก็คือที่มาของความรู้และอำนาจของเทพเจ้ายังไงล่ะ
就是智慧之神全知全能的来源。
แต่ถ้าเป็นแบบนั้นสิ่งที่นักปราชญ์สร้างขึ้น แต่นั่นไม่ใช่ท่านหญิงรุกขเทวดาแต่มันเป็นบาลาเดียนะ
你应该已经发现了，教令院并不在乎神明是谁，
เธอก็น่าสังเกตเห็นแล้วว่าสถาบันไม่ใส่ใจว่าใครจะเป็นเทพ
他们仅仅是渴望神明用以掌控智慧的全能。
เพราะเขาแค่ต้องการพลังแห่งทวยเทพที่ใช้ในการควบคุมปัญญาเท่านั้น
全知全能四个字，
สำหรับพวกเขาแล้วความรู้และอำนาจ
对他们来说就像是燃烧血液的诅咒。
เหมือนคำสาปที่กำลังแผดเผาอยู่ในสายเลือด
有些生物具有趋光性，
สิ่งมีชีวิตบางชนิดตอบสนองต่อแสงและโหยหาแหล่งกำเนิดแสง
一生都向往光明。对贤者来说，唯有象征智慧顶点的神明存在，
สำหรับนักปราชญ์แล้ว มีเพียงเทพเจ้าที่เป็นจุดสูงสุดของปัญญา
他们才能看到希望。
ที่ทำให้พวกเขามองเห็นความหวัง
这也是一种趋光性。
นี่คือการตอบสนองต่อแสง
智慧之神若不存在，
ประเภทหนึ่ง สำหรับนักวิชาการหลายคนแล้วการขาดเทพแห่งปัญญา
对许多学者而言，意味着让他们终生在黑暗中摸索。
ก็เหมือนพวกเขากำลังคลำทางอยู่ในความมืดไปตลอดชีวิต
那小吉祥草王
และสำหรับพวกเขาแล้วท่านหญิงน้อยกุศนารีคืออะไร
对我们而言又是什么？他难道不是真实存在的神明吗？
ทำไมไม่ใช้เทพที่ดำรงอยู่ตอนนี้ในเมื่อมีเทพองค์ใหม่แล้วทำไมต้องสร้างเทพองค์อื่นด้วย
既然已经拥有一个新神，为什
สถาบันไม่เคยเห็นเธอเป็นเทพมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
最初，
ตอนแรกน่ะสถาบันตามหาเทพแห่งปัญญาที่ถือกำเนิดขึ้นใหม่จนเจอนั่นก็คือท่านหญิงน้อย
教练员寻找那新生的智慧之神小吉祥草王。贤者们期待
และพวกนักปราชญ์ก็คาดหวังกับเธอจะรอบรู้เหมือนกับท่านหญิงรุกขเทวดาแต่ความจริงแล้วเนี่ย
他能如大慈树王一般智慧，可事实上，
สติปัญญาของเธอในตอนนั้น
那时他的智能与普通孩童相若。
ไม่ต่างอะไรจากเด็กทั่วไป เหตุการณ์เนี่ยทำให้นักปราชญ์ได้สติขึ้นมาและตระหนักได้ว่า
让贤者们从未如此清醒，他们意识到
ท่านหญิงรุกขเทวดา
大慈树王死了，
ได้ตายจากไปแล้วนะ
何况
ยิ่งไปกว่านั้นโนสิตที่ท่านหญิงน้อยกำลังถูกใช้เพื่อให้เป็น
吉祥草王的神之心正被用来维系虚空运转，
เสาอากาศทำงานต่อไปได้ตัวเธอเองจึงไม่มีทั้งพลังแห่งทวยเทพและปัญญาที่โดดเด่น
神灵的力量，也没有超群的智慧。渐渐的，
ผู้คนจึงลืมเลือนเธอไปหมดแล้วล่ะ
这就是贤者的选择。
นี่ก็คือสิ่งที่นักปราชญ์เลือกสินะ พวกเขายังไม่เคยให้ความสนใจกับท่านหญิงน้อยด้วยซ้ำ นึกไม่ถึงเลยว่า เทพเจ้าเองก็ต้องเจอกับเรื่องโหดร้ายแบบนี้
好了，都消消气，
เอาละ
大家情绪这么不好，
ทุกคนอารมณ์ไม่ดีขนาดนี้แล้วเราเปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่านะรามัน
不如拉赫曼，抽几个人
ให้ใครสักคนนะไปส่ง
帮我们送守村人回阿如村吧。
ผู้พิทักษ์กลับหมู่บ้านหน่อยนะ ส่วนนักวิชาการสองคนเนี้ยฉันจะพากลับไปด้วยเลย
还有这两个学者。
ได้เอา
你说了算。
ตามที่เธอว่า
送回来的各位守村人都已返回家中，
ผู้พิทักษ์หมู่บ้านทั้งหมดถูกส่งตัวกลับมาที่หมู่บ้านหมดแล้ว
由专人照看。那两名学者
จะมีคนคอยดูแลและนักวิชาการสองคนนั้นถูกเฝ้าอย่างเข้มงวด
也已经被严加看管起来。各位，你们辛苦了。
ลำบากทุกคนแล้วนะ
气氛好沉重。
บรรยากาศหนักอึ้งจังเลย ท่านหญิงน้อยกุศนารีที่ทุ่มเทเสียสละอุทิศแรงกายเพื่อทุกคนนั้นสำหรับสถาบันแล้วเธอก็เป็นแค่เด็กที่ถูกทอดทิ้งในวิหารสุรัตนะเท่านั้น และผู้คนที่เธอปกป้องไม่เคยคิดว่าบนโลกนี้ยังมีเทพเจ้าองค์เล็กน้อยอยู่ด้วยอีกด้วยซ้ำ
喂，你说句话呀，
เธอพูดอะไรหน่อยสิ
别发呆了。
<coughs> 听起来像在聊工作。
ฉันจะบอกสิ่งที่รู้ให้ทุกคนฟังก่อนก็แล้วกัน
果然还有所保留啊。
มีข้อมูลที่ไม่บอกจริงๆด้วยนะ ตอนนี้ฉันไว้ใจทุกคนละ ฉันจะบอกให้ ทุกสิ่งที่ฉันรู้เลย รู้แล้วเป็นยังไงล่ะ รู้หรือเปล่า ฉันรู้มากกว่ารองนายกแล้วกันคนนั้นน่ะที่แบบ เออาก็บอกว่าไม่รู้ไม่รู้นะ หลังจากนั้นเรื่องราวทุกอย่างที่เล่าออกมาก็เป็นหมดแล้ว พวกเราก็จะต่อสู้ด้วยเป้าหมายเดียวกันเท่ากับว่าตอนนี้ทุกคนเป็นพวกเดียวกันแล้วใช่ไหม
啊，
นี่ไง
就算是自己经历的事，
ที่ กุศนารีบอกว่า
被你这样说出来，还是觉得好不可思议啊。
ถึงไม่มีพระอาทิตย์ไม่มีดวงจันทร์แต่ว่าเพียงแค่ดวงดาวนะก็สามารถส่องสว่างได้ครับทุกคนครับตอนนี้เรารวบรวมดวงดาวมาแล้ว1 2 3 4 5 6 6 ดวงมี5ดวงถ้าไม่รวมไพมอนนะทุกคนนะ ทั้งหมดที่เล่ามาก็เป็นประสบการณ์ที่พวกเราเจอในสุเมรุล่ะ
真是惊心动魄，
น่าลุ้นระทึกชะมัดทำเอาฉันไม่กล้าหายใจเลยนะ
听得我都不敢用力呼吸。
接下来要面对的问题
ปัญหาที่ต้องเผชิญต่อจากนี้มีมากกว่าที่ฉันคิดเอาไว้
比我预想的还多。
不过，现在的确是个好时机。
แต่ตอนนี้เป็นโอกาสมากที่
拉赫曼他们刚好也加入了，
พวกเราเองก็มีรามันด้วยนะเพราะฉะนั้นก็มีคนช่วย
多一个帮手，多一份力气。
是时候制定计划了。
เพิ่ม ได้เวลาวางแผนแล้วล่ะใช่ตอนนี้สิ่งที่อยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์มากเกินไปจะปล่อยให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีก
确实，眼下的一切超出规则太多了，不能再放任事态恶化下去。
各位，
ไม่ได้แล้ว
是已经有答案了吗？
ทุกท่านมีคำตอบในใจกันแล้วหรือยัง
异化贤者，
นะ
拯救神明，
ทำลายนักปราชญ์ช่วยเหลือเทพนี่คือเป้าหมายหลัก
这就是我们的最终目的。
ของพวกเรา ฉันจะพยายามเต็มสุดความสามารถถ้างั้นพวกเราไปไต่ตอนกันอีกรอบว่าใครมีอะไร
那么，好好的想一想，还有哪些可利用的？
下一次在这里开会，
บ้างเพื่อมาช่วยเหลือกันได้นะ
我们要拿出答案。
嗯，
โอเค
一定没问题的。
และในที่สุดครับทุกคนครับ quest ก็จบลงนะทุกคนนะ โอเคจบจริงหรือเปล่านะครับทุกคนครับรอเวอร์ชั่นต่อไปนะครับเพื่อจะที่จะได้ ช่วยเหลือเทพนะครับทุกคนครับรุกขเทวดานะครับตอนนี้นางเอกก็ขึ้นมาเป็น C5 แล้วนะทุกคนนะ จบเรื่องเป็น C6 แน่นอนนะครับทุกคนครับ